สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง7วันค่ะประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้นะคะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขค่ะ ถ้าหากว่ามีข้อความไหนไม่ตรงจิตตรงใจทำให้ไม่สบายใจก็ขอให้ผ่านเลยไปนะคะอย่าได้เก็บมาใส่ใจอย่าได้เก็บมาคิดนะคะ แต่ถ้าว่ามีข้อความตรงไหนจะเป็นแนวทางได้ทำให้ท่านผู้ฟังสบายใจได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะการงานก่อนค่ะ The Lovers The Hermit Judgment Queen of Cups Seven of Pentacles ในเรื่องการงานนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะLovers ตรงนี้นะคะบอกว่าท่านจะมีเพื่อนร่วมงานดีนะคะมีทีมเวิร์กดีนะคะดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ Lover เป็นสัญลักษณ์ของความรักใช่ไหมความรักความอบอุ่นนะคะการดูแลซึ่งกันและกันแต่ว่านะคะ งานของท่านเป็นไปด้วยดีไหมไม่นะคะเป็นลักษณะของการทรงทรงสุดๆพยุงตัวไปได้เรื่อยๆนะคะไม่โดดเด่นอะไรนะคะถ้าเป็นธุรกิจการค้าการขายก็ถือว่า พอขายได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะได้กำไรมากมายนะคะก็ถือว่าเพียงแต่ว่าพยุงในช่วงนี้ให้ช่วงนี้ผ่านไปเฉยๆนะคะก็คือเคยทำอย่างนี้เคยประกอบงานนี้ธุรกิจนี้จะไปทำอย่างอื่นก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรเพราะฉะนั้นแม้ว่ามันจะเป็นไม่ค่อยดีทรงๆสุดๆเหงาๆเนี่ยก็ต้องทำไปก่อนนะคะ ถ้าท่านหวังจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะท่านยังไม่ได้นะคะต้องให้ผ่านช่วงนี้ผ่านเดือนพฤศจิกายนไปก่อนและถ้าหากว่าท่านคิดจะขยายธุรกิจหรือว่าลงทุนทำอะไรก็ตามนะคะแม้แต่การเปลี่ยนแปลงย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะก็คือลาออกแล้วไปหางานใหม่นะพูดง่ายๆนะคะอาจารย์อยากจะแนะว่าพักไว้ก่อนนะคะชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจในตรงนั้นนะคะ งานมันอาจจะไม่เด่นนะคะแต่ว่า ถ้าท่านไปนะคะถ้าท่าน ลาออกหรือไปหางานใหม่อาจารย์ดูแล้วว่าจะมีปัญหานะคะ บางท่านนะ judgment ขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าบางท่านน่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะไปรับตำแหน่งใหม่ไปรับหน้าที่ใหม่นะคะแต่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะอาจารย์ก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเพิ่มบุญให้ตัวเองนะคะแล้วก็ถึงเบิกบุญนั้นมาใช้นะคะใบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะราชินีถ้วยนะคะงานของท่านมั่นคงนะคะแต่ก็อย่าแบบที่อาจารย์ว่าแหละไปได้เรื่อยๆมั่นคงก็จริงแต่ไม่ได้เด่นอะไรมากมายนะคะก็คือไปได้ จะว่าไงล่ะไปได้เรื่อยๆนะคะเคยทำแบบไหนก็จะแบบนั้น แต่ถ้าหมายถึงข้าราชการหรืองานออฟฟิศ ก็จะเป็นจุดเด่นเลยว่างานนั้นมั่นคงแต่งานของท่านไม่ได้เด่นพอนะคะไม่ได้เด่นพอที่จะเข้าตากรรมการหรือไม่เด่นพอที่ คนเขาจะเห็นนะคะตรงนี้นะคะ สรุปว่าท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะในเรื่องงานช่วงนี้ไม่ค่อยเด่นนะคะงานอาจจะแค่พยุงตัวไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าไม่ได้เด่นอะไรถ้าท่านคิดจะหางานใหม่อาจารย์ขอแนะนะคะว่าชะลอไว้ก่อนอย่าเพิ่งหาหรือว่าท่านไหนที่คิดว่าจะลงทุนอะไรก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนนะคะใบนี้บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะสองใบนี้นะคือความเศร้าความเหงานะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องการเงินนะคะการงานมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะคะตรงนี้แล้วการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ Ace of Swords Ace of Cups Queen of Pentacles Two of Swords King of Wands ท่านที่เกิดวันพฤหัสคะการเงินในช่วงนี้นะหนักหนาสากันเหมือนกันนะคะถ้าขึ้น8ดาบนะคะเนี่ยปัญหามากพอสมควรนะคะติดหนี้ติดสินนะคะ วิ่งหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะใบนี้ขึ้นมานะคะเราก็ยังขยายด้วย8ถ้วยด้วยนะคะเห็นไหมคะ การเดินจากเดินหนีพระจันทร์เศร้านะคะบ่งบอกว่าช่วงนี้การเงินไม่ดีนะคะอาจจะมีรายจ่ายเยอะไหมนะคะหรือไม่ก็มีการกู้หนี้ยืมสินที่ท่านได้ สร้างไว้ก่อนมันเป็นภาระผูกพันอย่างนี้ก็ได้นะคะในช่วงนี้นะ ต่อมาค่ะราชินีเหรียญค่ะนั่งมองเหรียญในมือเหงาเศร้านะคะก็แสดงว่าเงินมีแต่มันไม่พอใช้จ่ายนะคะมีไหมมีนะคะแต่รายจ่ายมันเยอะเยอะเกินกว่าที่ท่านจะสบายใจได้นะดูนะคะดูภาพนั่งเหงานั่งเศร้าค่ะ และถ้าหากว่าท่านคิดจะไปกู้ธนาคาร เพื่อที่จะมาลงทุนหรือทำอะไรช่วงนี้ท่านไม่ผ่านนะคะสองดาบนี้บอกเลยว่าการกู้ยืมเงินต่างๆของท่านยังไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ให้ระวังนะคะ ถ้ามีคนมาชวนลงทุน หรือมีคนมาชวนทำอะไรท่านอย่าทำนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองตัดออกเลยนะคะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวเป็นอันขาดนะคะ แม้แต่เขาจะมายืมยืมนิดๆหน่อยๆก็ปฏิเสธเลยนะคะ ท่านจะไม่ได้คืนนะคะ ถ้าท่านให้คนอื่นยืมไปค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ ราชาไม้เท้านะคะ ราชาไม้เท้าก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ว่าเงินท่านมีนะคะ มีแต่ว่ามีพอใช้นะคะ เพราะว่าภาระหนี้สินที่ติดพันมามันเยอะนะคะ ขยายด้วย2ดาบนะคะเนี่ย ถ้า2ดาบคู่อย่างนี้ก็คือบอกเลยว่าเงินมีแต่ไม่พอใช้นะคะ อยู่ในภาวะที่ท่านต้องต่อสู้ดิ้นรนมากๆนะคะสำหรับ ชาววันพฤหัสในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การเงินของท่านจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ท่านจะต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน ต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคนะคะ ก็ให้ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าท่านต้องประหยัดมากๆนะคะ และอย่าพยายามไปสร้างหนี้เพิ่มนะคะ8ดาบนี้อาจจะเป็นการสร้างหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะท่านอยากจะหนีจากหนี้สินที่ท่านมีใช่ไหมคะ8ถ้วยเนี่ยแต่ถ้าท่านไปสร้างเพิ่มอีกก็จะกลายเป็นหนี้เป็นสินผูกมัดผูกพันมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องความรักค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ Ten of Wands Four of Wands Three of Cups Two of Wands Eight of Wands ความรักถือว่าดีนะคะค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ความรักของท่านเดือนพฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ทำนายทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะ รวมๆกันไปเลยนะคะ ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ บอกว่าความรักของท่านดีนะคะ10ไม้เท้านี้นะคะ หมายถึงความรักความผูกพันนะคะกอดติดยึดแน่นกันนะคะ ขยายด้วย4ไม้เท้า4ไม้เท้าก็คือความมั่นคงของชีวิตนะคะ รูปบ้าน รูปการแต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ3ถ้วยการเฉลิมฉลองนะคะ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ส่วนคนโสดก็จะมีคนเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ตรงไหนที่บอกว่ามีคนเข้ามา สองไม้เท้านะคะสองไม้เท้านี่จะมีคนเข้ามาในชีวิตท่านนะคะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนนะคะตรงนี้เพราะเป็นลักษณะของยืนมองลูกโลกใช่ไหมคะแล้วเป็นไงคะความรักต่อไปนะคะหนึ่งไม้เท้าบอกเลยว่าประสบผลสำเร็จนะคะอาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้นะคะท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ส่วนท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะถือว่าความรักของชาววันพฤหัสนี้ดีนะคะ จะมีปัญหาก็จะเรื่องการเงินนะคะกับการงานนะคะการงานนี้ก็แค่ทรงๆสุดๆพยุงตัวไปได้แต่การเงินจะต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะถือว่าการเงินอยู่ในช่วงวิกฤตค่ะ ต่อไปค่ะในเรื่องโชคลาภค่ะ Wheel of Fortune Six of Wands โชคลาภนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้า Wheel of Fortune มานะคะถือว่าท่านโชคดีนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้ลาภใหญ่ด้วยนะคะใบนี้นะคะอาจจะเป็นทรัพย์สินมรดกนะคะหรือว่าเงินประกันหรือว่าแม้แต่เสี่ยงโชคต่างๆนะคะใบนี้เหมาะแก่การเสี่ยงโชคนะคะและยังขยายด้วยไพ่6ไม้เท้าด้วยนะคะใบนี้ก็เหมาะกับการเสี่ยงโชคนะคะชัยชนะเห็นไหมคะคนมายืนอวยพรอวยชัยให้ท่านอยู่นะคะก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะอาจจะเป็น หมายเลขทะเบียนรถนะคะที่ท่านเดินทางนะคะใบนี้หรือเกี่ยวกับบ้านที่ดินก็ได้ค่ะต่อไปสุขภาพนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ King of Cups Knight of Swords สุขภาพดีนะคะสุขภาพดีแต่ว่าให้ระวังหน่อยนะคะถ้าไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะเบาหวานอย่างนี้นะคะเพราะว่าเกิดจากการดื่มการกินมากเกินไปใช่ไหมคะเนี่ยก็ให้ระวังพวกภูมิแพ้เบาหวานนะคะ ส่วนสุขภาพกายดีที่จะระวังหน่อยเป็นสุขภาพใจสุขภาพจิตนะคะอย่าคิดมากอย่าเครียดนะคะจะทำให้ ร่างกายไม่ดีไปด้วยนะคะสุขภาพใจถ้าเครียดมากๆก็จะทำให้ร่างกายไม่สบายไปด้วยค่ะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสคะตามที่อาจารย์พยากรณ์มานะคะสิ่งที่ท่านจะต้องดูแลเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้นะคะก็คือในเรื่องการเงินนะคะก็พยายามเก็บหอมรอมริบไม่พอใช้ก็ไม่ต้องใช้นะคะส่วนงานก็ปล่อยให้ไปเรื่อยๆตาม วาระถึงเดือนหน้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นการค้าขายอาจจะขยับดีขึ้นก็ได้นะคะอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ก็ได้นะคะเรายังมีหวังยังมีโอกาสว่าวันพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นนะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะเผื่อว่าอาจารย์มีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ